ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา พบกับช่อง Party นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวิดีโอ1ชั่วโมงนะคะ เราจะมารีวิวของในตะกร้านี้กันค่ะ ตะกร้าโดราเอมอนที่พ่อเราเก็บไว้เฉพาะโทรศัพท์กันอ่ะ ชิ้นแรกก็จะเป็น เคสเหลืองแล้วก็ นี่ก็จะเป็นแบบว่าให้โทนออกมาเหมือนสีทองนะคะ
โอ้ยตกใจเว้ย
ชิ้นที่เหลือก็จะดูแบบทองทองนะคะ เพราะมันก็จะมีสีทองทอง เพราะเคสแล้วมันเหลือง อย่างที่สองนะคะ อันนี้ดูแล้วน่าจะว้าวเลยล่ะค่ะ
มีกรอบรูป
แต่ยังไม่เอาอันที่สามนะคะ เดี๋ยวจะเอาอันที่สามมาให้ดูก่อน นี่อันนี้ก็จะเป็น คนที่ใช้รุ่นอันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูค่ะ
มองไม่ค่อยชัดอ่ะ
ใครที่มีโทรศัพท์รุ่นนี้นะคะ หวังว่า
ดูไม่ชัด
อย่าไปซื้อแบบมีตรงนี้นะคะ
มีกระถางธูปด้วย
เนี่ย เพราะว่า เวลามันกดใช่ไหม มันจะไม่ค่อยได้
ของแน่เลยวะ
มา อีกชิ้น อ่ะ ชิ้นต่อมา
แกจะนึกถึงนะเว้ยเพื่อน
เทน
อะไรวะ ที่ตอนนั้น ทำไมเล่า ที่ตอนนั้นอ่ะมึงทำเก่ง ตอนเนี้ย จะป๊อตเหรอวะ
นี่
มึงจะเอาสักกี่เรื่องละกูเล่าให้มึงฟังก็ได้ เอ๊ะ มึงเห็นอะไรผ่านอะไรไปเมื่อกี้ปะวะ
นี่มันสติกเกอร์มันออกเหรอ
เข้าไปได้ยังวะ
ไม่เป็นไรค่ะ
วะ
นี่
พร้อมครับพร้อม
มันก็จะมี พ่อเราซื้อมาผิดอัน
สองหนึ่ง ลุย
มาค่ะ ตอนนี้ก็จะถึงตา iPhone แล้วนะคะ
ของแบบเนี้ย มันต้องใช้ความกล้า กูเนี่ยไม่อยู่กรุงเทพ นะเงียบอึ้งนะสิ กูเนี่ยจะชม
เนี่ย
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
คนดูนี่ นี่อะไรนะ ก็จะเป็นแบบนี้ใช้ดีเหมือนกัน แล้วก็นี่สีนี้ เนี่ยค่ะคือ iPhone นะคะ ไม่ใช่ iPhone รุ่นแรกนะคะ โอ้โอ้ตอนนี้มาถึงของพ่อแล้วล่ะ
เอ๊ กูขอโทษนะเว้ย กูทิ้งมึงไว้แบบนั้นอะ
นี่
กูรู้สึกผิดแล้วก็โทษตัวเองมาตลอดเลยเว้ยเพื่อน
แล้วทุกคนดูนี่นะคะ นี่มันจะมีสีกล้อง
หลังจากเหตุการณ์วันนั้นอะ กูก็ไม่เคยมาเหยียบที่นี่อีกเลยอะ แต่มึงไม่ต้องห่วงนะ กูอะ ทำบุญให้มึงทุกวันพระเลยนะเว้ย มึงอย่าโกรธกูเลยนะ
เดี๋ยวความทนหนานะ นี่ มา อีกเคสอันหนึ่ง ขอขยับกล้องก่อนนะ
ภาพชัดแบบ Full HD กลางวันแสกๆเนี่ยนะ มึงคงเฮี้ยนน่าดูนะเพื่อน
มา
โอเค มึงเป็นเพื่อนกู กูจะไม่กลัวมึง สวด
มา
ชุมนุมเทวดาแล้วนะ ถ้ามึงยังไม่ไปอ่ะ
ดู
อ้าวมองใช่ไหม จะลองของให้เท่ ได้
นี่สีเขียว ในก็มันอาจจะดูแสงเนี่ย แต่ทุกคนดูนะมันจะมีรอยดำๆมันไม่ใช่สีอย่างนี้ มันจะออกเขียว
มึงยังทำร้ายร่างกายกูอีก แน่นจุก นี่ ไปสู่สุคติเถอะนะเพื่อน
อะไรของมึงไอ้ป๊อป นี่กูเอ๊ เพื่อนมึงไง
เอาเร็ว แดดประเทศไทยเล่นกูแล้ว นี่ หลอนจนเห็นภาพลวงตาเลยวะเนี่ย
นี่
เฮ้ยมึงจะตีอะไรกูนักหนาเนี่ยกูเจ็บตากูสั่นหมดแล้วเนี่ย
นี่มึงไปไหนมาวะ ฮะหายไปเป็นปีๆกูโทรหาก็ไม่รับ
เฮ้ยตัวจริงมึงวะเนี่ย
ที่จับก็มี
เออ
อ่ะ
ก็กูนี่แหละ นี่กูยังโกรธมึงอยู่เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอหาของก่อนอ่ะ
ใจมากเลยนะมึงยังไม่ แต่
นี่
วันนั้นอะ ที่น้องปอบเอาตัวไปอะ กูก็คิดว่ามึงตายแล้ว
ที่จริงสีอันนี้สวยนะ
กูเลยสับเลยวิ่งเลยโทรศัพท์กูก็หายไปตอนไหนก็ไม่รู้
มึงก็เลยทิ้งกูเลยว่างั้น
แต่เรื่องมันก็ผ่านไปแล้วดิเพื่อนกูขอโทษได้ไหมล่ะกูก็ทำบุญไปให้มึงแล้วนี่
เอาขมับได้อีกทีดีไหมมึงอะ
โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษโทษจริง
มาเดี๋ยวเอาให้ดู
ใครอ่ะ
นี่เป็นไง
คืนเนี้ยจัดหนักจัดเต็มแก้เขินหน่อยไหมจ๊ะ อะไรวะเนี่ย ก็วันนั้นอะที่มึงทิ้งกูไป
เนี่ย
แล้วกูก็ได้ค้นพบความจริง
เนี่ย คืออยากบอกนะ
อย่าเข้ามานะกลัวแล้ว
ว่ามันแบบสวย
พี่จะเสียงดังไปทำไม
งั้นขอตัวปิดก่อนนะ
พี่ไม่สงสารเลยเหรอ
บาย
คือ